สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนั้นด้วยนะ วันนี้เราอยู่ในเกม Overwatch นั่นเอง วันนี้ เราจะมาเล่น Overwatch งั้นลุยกันเลย เสียงดังไหมวะ ไม่ค่อยดัง ขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเหมือนเดิม เอ๊ะ เหมือนเดิมก็ได้ เฮ้ย มันเกิดไวชิบหายเลย โอ้ จะมาก็ไม่บอก โอ้เออเออเออตายตายตายแล้วกู ตายแล้วตายแล้ว เมื่อกี้พูดอีสานขอโทษด้วย เฮ้ยช่วยด้วย ถ้าพูดไม่ดังก็ ขออภัยด้วยนะ เอือตายแล้ว มันน่าจะมีเสียงรบกวนอยู่นะ ผมไม่ค่อยพูดอะแต่ก็พูดละ วันนี้มีอะไร ให้ยิงบ้างเนี่ย เฮ้ย เจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยโอ้ยยิง ยิงมันไม่โดน เฮ้ยไอ้สาย sniper นี่หว่า ปกติผมเคยทำคลิปอยู่เป็น part แรก แต่ผมลบไปแล้ว ทำไมมันมาไวจังวะ โอ้ ตายโคตรไว5 นาทีพอ5 นาทีแล้ว เราจะไปดู ไม่มีใคร โอ้ เราแพ้ได้แล้ว ถ้าผมเล่นด่านนี้เนี่ย ไม่ใช่ด่านนี้ไม่ว่าที่เล่น เออใช่ แต่แค่เป็นตอนกลางคืน ถ้าผมเล่นด่านนี้เนี่ย โคตรสนุก แล้วก็ถนัดชนะด้วยนะ เคยชนะ 2-3 ที ตาย เก็บหนึ่งศพ เอื้อ อะไรวะ ทำไมมาไวจัง ผมจะ ซื้อปืนลูกซองนะ ปืนลูกซองซื้อให้มันโหดกว่านี้ ไม่มีใครมาเลยเหรอวะ ติดระเบิดไว้ตรงนั้นแล้วกัน ปิ้ง เดี๋ยวรอให้เครื่องไอ้นั่นมาก่อน อ้าว แพ้ขาดลอยเลย 21-16นะ มันโกงว่ะ โอ้ เสียงเกมก็ผมไม่ได้เปิดนะ ตอนนี้ก็ ประมาณ 7:21 นาทีแล้ว เล่นไปต่อเลย ได้แล้วไปเจอกัน เดี๋ยวไปเจอกันตอนได้แล้วกัน เอาได้ซะงั้น ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ โอ้กับด่านนี้ ลอง ผมว่าพูดไม่ค่อยดังป่ะ พูดดังแล้วมันก็สนุกนะ เดี๋ยวผมจะ5 นาทีแล้วแต่เกมยังไม่จบก็จะทำจนกว่าเกมจะจบเลยละกัน 3 2 1 ปื๊ด ไม่มีคนเข้านะ ไม่มีคนเข้า เอ้า แล้วกูจะได้เล่นไหมวะอ๋อได้เล่นแล้ว มาจนได้ ตามพักพวกไปทำพักพวกไป โดดยิง นี่ โดดยิง โหดชิป มีใครไหมทางนี้ เฮ้ยสาย sniper เฮ้ย ตาย หนึ่งศพ นะ เฮ้ยเดี๋ยวทางนั้น ตาย เก็บไปเรียบร้อย อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ เฮ้ยมันอยู่นี่ ตาย มันพวกมันตายหลายศพแล้วนะ อุ้ยขอโทษที เมื่อกี้ลงออก ทำต่อ ก็5 นาทีเป็นที่เรียบร้อยงั้นจะทำจนกว่าเกมจะจบเลยละกัน ก็10 นาทีกว่าๆได้แหละ โหมันได้1เองอะ โหเราชนะแล้ว เราชนะแล้ว เก็บลายศพขนาดเนี้ย เดี๋ยวเพิ่มเลือดแป๊บ เฮ้ยไอ้นี่เป็นเครื่องผมเหรอ โหเจ้าดีมาก ระเบิดโยนใส่ไหนดีเฮ้ย เฮ้ย ไปตายเสียเถิดเอือ โอ้ ฟ้าแฝดหรือไงวะ โมอีก2 นาทีนุ่น โอ้ เยอะใช้ได้เลย มา ลุยต่อ มันอยู่ไหนวะ เอ้าไม่เห็นแล้ว เฮ้ยทางนี้ทางนี้มันบอก นั่นไงทางนี้จริงด้วย ยิงยิงยิงโอ้ ตายจอย ตายละตายละ เดี๋ยวก็เกิดละ โอ้ เล่นไปเรื่อยๆเลยนะ อีก2 นาทีก็ประมาณ อีก1 นาทีก็8 นาทีได้มั้ง กว่าจะจบอะ8 นาทีซะแล้ว ยิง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 ตาย โอ้เลือดเราไม่ลดเลยเดี๋ยว reset กระสุนแป๊บ นี่น่าจะเป็นภาคจีนแล้วมันน่าจะโปรนะ โปรให้ผม เพราะว่าแม็กไม่มีวันหมดเลยฮะ ทุย อ้าว ไม่ได้จริงด้วย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มัน โอ้หามึง17 ต่อ ต้องรีบเล่น17-10แล้วก็ต้องรีบเล่น รีบเล่นให้เราชนะไงครับ เดี๋ยว ตรงนี้แหละ โป้งโป้ง พิงแตกไหมไม่แตก อ้าวมันตายแล้วยิงแตกเองก็ได้ปะ เฮ้ย แตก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 แล้วนะ เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ตายแล้ว เฮ้ย มันมาได้ไงอ่ะ ถามจริงเหอะมาได้ไงวะ เอาไว้ตรงนี้ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงอุ้ย ลืมไป เล่นไปเหอะใกล้จบแล้วแหละ8 นาที ยังไม่จบ ตาย อ๋อไม่ตายเฉย เฮ้ยตายสิวะชนะแล้วฮะ ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ สนุกมากพอแล้วนะ อย่าลืม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนะ ไปละ บ๊ายบาย